สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาอยู่ในแปลงนาข้าวหอมมะลิครับนะนะฮะข้าวนาปีครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าปีนี้มีการดูแลข้าวนาปีข้าวหอมมะลิอย่างไรบ้างนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ยายชื่อยายละมุนแสนศรีจ้ะ อยู่บ้านละกออำเภอจักรตำบลศิละกออำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาจ้า
อ่าโคราชเนาะแม่ละมุนแม่ละมุนข้าวหอมมะลิเนาะ
จ้าโคราชจ้า จ้า
นะครับทั้งหมดกี่ไร่ของแม่
ตรงนี้แปลงนี่สิบสี่ไร่ค่ะ
สิบสี่ไร่
ค่ะ
อ่ะเอาตรงๆเลยไม่เป็นการเสียเวลาปีนี้เอาอะไรมาดูแล
เอาโฟทีจ้ะ
อืมมาฉีดไปกี่ครั้ง
มาขี่ไปสามครั้งแล้วจ้ะ
สามครั้ง
ค่ะ
อ่าเห็นโฟทีจากไหนเนี่ย
จาก YouTube เปิดเขี่ยหาเล่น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 เฟซน่ะ ก็เลยไปปะแฟนก็เลยว่าเอามันดี
เออ
เอาเลยเอามาลองกันหน้าว่ะ ก็เลยเอามาลอง
เออเห็นเขาเห็นเขาว่าใช้ดี
ลองฉีด ยังเขาว่าดีจ้ะ
เออ
แต่ว่าที่แรกก็ใจหายแล้วมันซองน้อย
<laughs>
ก็จะไม่มี ก็จะไม่มีแบบว่าประสิทธิภาพอะไรเลยคือมันมีแบบคุณสมบัติมันดีมากกว่านั้นนี่ว่ะ
เออ
ก็เลยอยากลองก็เลยลองดู
เออพอฉีดไปสามครั้ง
จ้ะ
นะครับปุ๋ย ปกติสิบสี่ไร่เนี่ยใช้กี่ลูก
สิบกว่าลูก
อืมแล้วแล้วรอบนี้
จ้ะ สี่สี่ถุง
อ้าว
สี่กระสอบ
ทำไมใส่สี่ถุงยังไง
เอาก็เห็นอันนี้มันได้ผลดีเราไม่มีปีนี้ทำนามากทำนาประมาณห้าสิบกว่าไร่เก็บที่นี่ไม่มีกระตังซื้อปุ๋ยเลยซื้อมาใหม่แค่สิบสิบลูก แบ่งไปใส่หน้านั้นหน้านี่เออพอให้มันลงตัว
อ๋อ เอามาใส่นี่แค่สี่ลูก
จากที่นี่ก็เลยมาเอาตัวนี้เพิ่มมันตัวนี้มาช่วย ก็เขาบอกว่าซองหนึ่งได้แปดร้อยลิตร
อ๋อ ครับ
จ้ะก็เลยมาขีดแบบว่าก็ตามก็อ่านโพยตามนี่แหละตามนี่นะเอออ่าน
อืม แล้วก็มาฉีดดู
ก็มาฉีดดูสามที
อืม
สามครั้ง
อืมสามทียังไม่ได้สี่ทีด้วย
ยัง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 
<laughs> อ่ะแล้ว นอกจากปุ๋ยเคมีลดเนี่ยพวกยาเคมีภัณฑ์ยาฆ่าแมลง
ไม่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 เคยไม่เคยฉีดยาเลยนานี่ไม่เคยฉีดยาเลย แล้วมันไม่มีมันมีแมลงแต่ว่าเห็นเขามีแมลงแปลงไหนนะเขาก็มีแมลงอยู่แต่ว่าแต่ว่าอันนี้อันนี้อันนี้ชอบใจตรงที่ว่ามันไม่มีแมลงแปลงนี่หลังจากที่ใช้โฟทีแล้วนะ
อืม ทำไมของเราไม่มีเหรอ อ๋อ มันไม่มีโรคมีมีแมลงรบกวน
ไม่มีโรคเลยไม่มีไม่มีแมลงรบกวนเลย
อืม
มันดีตรงนี้มากเลย
ก็คือลดยาเคมีภัณฑ์ไปด้วย
จ้ะก็ใบไอ้เขาก็ไม่มีไม่มีไม่มีรวงขาวนะ
อืม อืม
เออ
อ่าโอเคอย่างนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช่จ้ะ
อืม
เพราะว่ามันประหยัดแล้วมันประหยัดเงินเพราะว่าเราไม่มีเงินอยู่แล้ว
อืม
ทุนเองไม่มากอยู่แล้ว
ครับ
เออ
อืมชีวิตเกษตรกรเนาะ
จ้ะ
อ่ะโอเคนะเอาใจช่วยครับขอให้ข้าวหอมมะลิของคุณแม่ได้ผลผลิตดีขึ้นกว่าเดิมนะครับรอบที่แล้วเนี่ยที่เคยทำทำมาสิบสี่ไร่ประมาณได้ข้าวประมาณเท่าไหร่
เขา เนี่ยนี่นี่เนี่ยปีนี้นะไม่ได้มากหรอกแต่ว่าปีนี้กะไปเลยว่าสิบสี่ไร่นี่ประมาณประมาณสิบอุ่ม
อืม
บ้านแถวบ้านเราโคราชนะเขาเรียกว่าอุ่มเนาะ
อ่า
อุ่มหนึ่งคูโบตานะก็ประมาณสิบถุงใหญ่นะ
อ่า
คิดไปก็คือสิบตันแหละ
เออโอเค
เพราะว่าสิบอุ่มนี่คือตัน
ก็ถือว่าข้าวหอมมะลิราคาสูงอยู่แล้วเนาะสิบกว่าตันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสิบสี่ไร่
จ้ะ จ้ะสิบสี่ไร่แปลงนี่
อ่ะเอาใจช่วยครับขอให้ได้ผลลัพธ์ดีๆผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาคุณแม่ละมุนไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ